สำบายดีพี่น้องป้องปายบรรยากาศยามเช้า เทศบาลเมืองหนองคายนะคะอ่าตอนนี้ อ่าอากาศดีมากนะคะ มีฝนลงเม็ดมานิดหน่อยนะคะ เย็นสบายมาก นี่ก็พาชม พญานาค พ้นน้ำนะคะ อยู่หน้าวัดลำดวนจังหวัดหนองคายนะคะ สวยงามมากนะคะ มีพี่เก็บวิ่งผ่าน คุณธรรมนัสนะ โอ้ my god อากาศดีมาก ร้านกาแฟยามเช้านะ ตอนเช้าก็มีร้านกาแฟหลายร้านนะคะ ที่ปลูก แถวริมโขงนะคะ อากาศดีสุดๆ ปรึ้มปรึ้ม ข้างหน้าเราก็จะเป็นตลาดท่าเสด็จนะคะยามเช้าคึกคักกันแล้วนะคะรถจอดเต็มเลย ซื้อของจากตลาดอินโดจีนนะคะ อ่าแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับมื้อนี้สำบายดีค่ะ